สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้เราไปไหนกันครับหยกกี้
วันนี้เราจะพามางาน Baby Fair
Baby Fair นะครับที่ไบเทคบางนานะครับ
ไบเทคบางนา
ก็จะเป็นงานที่คุณแม่แม่มาซื้อของ
ใช่ แล้วก็เด็ก
เตรียมเพื่อคลอดใช่ไหมครับ เตรียมเพื่อคลอดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างครับ แล้วเราจะซื้ออะไรกันบ้างเนาะซื้อเยอะเลยล่ะคราวนี้โอเคครับแต่พร้อมแล้วไปชมกันครับไปอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้อะไรครับคุณหยก
ๆเอามา อันนี้เรากำลังนั่งลิฟต์ค่ะ เพราะว่าของมันเยอะมาก
ใช่
พอของเยอะก็เลยไม่รู้ว่าอะไรต้องซื้ออะไรที่ยังไม่ต้องซื้อ
อืมอันนี้เป็นลิสต์นะครับที่จะเตรียมไปซื้อของ
ใช่ เพราะว่าเรายังเพิ่งคลอดเองน้องยังไม่เกิดเลยเดี๋ยวก็เลยเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า
อืมโอเคครับเยี่ยมครับงาน Baby Fair ที่ผมมาก็คืองาน Amarin Baby and Kids จัดขึ้นที่ไบเทคบางนา มีสินค้าแม่และเด็กมากมายเลยครับ แล้วก็ลดราคาด้วย และที่สำคัญมีของแถมให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาเดินเลือกซื้อของในงาน ก็ควรเดินดูหลายๆแบรนด์นะครับ เพราะสินค้าชิ้นเดียวกันมีหลากหลายแบรนด์มาก และที่สำคัญราคาแตกต่างกันนะครับครับเรียบร้อยแล้วเล่นซะเหนื่อยเลยครับ และนี่ก็คือของที่เราซื้อสำหรับเพื่อลูกคนแรกของเราครับหนึ่งวันเต็มนะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ก็ได้ของครบ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละอย่างที่ผมซื้อมีอะไรบ้างครับ ไปครับ ครับ และนี่ก็คือของที่เราซื้อกันมาครับ เยอะมากเลยนะครับ ของเหล่านี้นะครับได้มาจากในงานนะครับ นอกจากพวกนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกเซตหนึ่งที่เป็นคอกเด็กนะครับ ที่ส่งไปที่บ้านนะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับรถเข็นนะครับอ่ารถเข็นเด็กนะครับ ยี่ห้อ Joie นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข็นให้ดูนะครับรถรถคันนี้มีความพิเศษหน่อย นี่นะยี่ห้อ Joie นะครับว้าวหมุนได้อย่างคล่องตัวมากเลยนะครับเผื่อลูกอยากจะอ่าแบบหมุนนะครับสนุกมากนะครับพูดเล่นนะครับ <laughs> แต่ว่าเออมันคล่องมากเลยนะตัวนี้นะครับอ่านะแต่ที่ผมชอบนะครับผมชอบตัวนี้ตัวนี้นี่เป็นคาร์ซีทด้วยนะครับอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองปลดให้ดูชอบมากเลยตรงเนี้ยตึ้งอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมเอาบินออกก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยอ่าสมมุติว่าเราจะอุ้มลูกไปหาหมอนะครับเราก็ใส่ตัวนี้ใส่ตรงนี้ได้เลยนะมันเล็กกระทัดรัดมากนะครับ แล้วก็สมมติถ้าเราไม่เอาไม่ใช้รถเข็นเราก็ใช้ตะกร้า อันนี้เขาเรียกว่าตะกร้าตะกร้าใส่เด็กนะครับ แล้วก็เป็นคาร์ซีทด้วยนะครับ ติดรถยนต์ได้นะแล้วที่ผมชอบมากเลยคือนี่เลยครับอ่าเราสามารถแกว่งนี้ได้ด้วยอ่าน่ารักไหมนะครับอ่าสมมติแบบจะโยกเยกเหมือนเขาอยากจะ อ่าอยากให้กล่อมอ่ะแล้วเราสามารถมาติดกับรถได้อันนี้รถรถเข็นนะครับสมมติเราจะเอาลูกใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับใส่รถเข็น เนี่ยก็ใส่ในนี้ก็ได้นะครับ อ่าตรงนี้นี่ก็เปิดเปิดไอ้นี่ได้ด้วยครับ อ่ะ ใช้แค่นี้ก็ได้นะครับใช้แค่นี้ก็ได้ เออดีนะครับผมว่าเท่ดีนะแล้วสมมติว่า อ่าเราจะใช้รถเข็นด้วยแล้วก็ใช้ตะกร้าด้วยเราก็เสียบตะกร้าเข้าไปเลยนะครับ ใส่คาร์ซีทไปด้วยก็ได้นะครับ นี่แล้วคุณลูกก็หันหน้ามาอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้อาจจะเกะกะแล้วก็พับหน่อย อ่ะนี่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับก็ลูกใส่แล้วก็โอ้ไปเลยครับโอ้ หมุน <laughs> ครับก็ รถเข็นจอยนะครับซื้อมาในราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีของแถมอ้าวส่วนขายก็แถมนี่ให้นะครับ เอ่อเป็นที่กัดนะครับ เป็นที่กัด อะไรที่ฝึกกัดเอ่อผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับแล้วก็มีสเปรย์ ฆ่าเชื้อโรคนะครับ เช็ดมือโอเคอ่ะเซตนี้เก็บก่อนครับก็ถูกใจมากนะครับในส่วนของรถเข็นเพราะว่าผมไปลองมาหลายคันแล้วเนี่ย เลือกเฉพาะไอ้คันที่แบบหมุนง่ายๆหมุนคล่องๆอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะจอดก่อน ต่อไป นะครับเดี๋ยวรถเข็นออกก่อนแล้วกันนะครับต่อไปผมพูดถึง ตัวนี้มั่งดีกว่าที่ปั๊มนมนะครับ อ่า ที่ปั๊มนมตัวนี้เลยอ่าเลือกใช้ของฟิลิปนะครับอ่าเป็นที่ปั๊มนมของฟิลิปตัวนี้เนี่ย ซื้อมาในราคา หกพันเก้าร้อย บาทนะครับก็เป็นที่ปั๊มนม นะเดี๋ยวค่อยไปศึกษาวิธีใช้อีกทีแล้วกันก็มีตัวปั๊มสองตัวเลย นะครับเป็นตัวปั๊มแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เสียบไฟฟ้านะครับแต่ว่าไอตัวนี้มันจะเป็นถ่าน ไม่ใช่แบตนะเป็นถ่านนะครับแต่ก็โอเคนะครับถ้าพกไปข้างนอกก็ใส่ถ่านแล้วกัน นะครับแต่ว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ตามบริษัทหรือสถานที่ต่างๆเขาก็จะมีที่ให้ ปั๊มนมได้นะครับก็สามารถเสียบปลั๊กก็มีปลั๊กอยู่ทุกที่นะก็ไม่จำเป็นต้องใช้แบตหรอกนะครับแต่ว่าถ้าจะออกไปไหนใช้ถ่านได้นะครับตัวนี้ หกพันเก้าร้อย นะครับต่อมาก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะครับ อ่าผมเอาลงก่อนนะครับ เซตนี้นี่ นะครับเซตนี้ นะครับก็จะมีขวดนมนะครับมีขวดนม มี ที่ซับนมนะครับ อ่า อันนี้ก็ที่ซับนมเหมือนกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมพูดผิดอะไรอย่าว่านะครับ อันนี้ก็คือที่ซับนม เพราะผมก็คุณพ่อมือใหม่นะครับ
มีชนิดทิ้งได้กับทิ้งไม่ได้
อันไหนทิ้งได้ คุณแม่
ไอ้ทิ้งได้คือตัวเล็ก
อันนี้คือทิ้งได้อ่า
อ่าอีกอันหนึ่งคือซัก
ซัก โอ้ ขอบคุณมากครับคุณแม่ ต่อไปตรงนี้ อันนี้คือเครื่องอุ่นขวดนม อ่า เวลา เวลาเรา ปั๊มนมออกมาแล้วเนี่ย เราต้องแช่นมใช่ไหมครับ เราแช่ช่องฟรีซอะไรเนี่ย แล้วก็เอามาอุ่นนะครับ ให้อุ่นแล้วก็รับประทานนะครับ ต่อไปตัวนี้ อันนี้นึ่งขวดนมฆ่าเชื้อโรคนะครับ เพราะว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยต้องเป็นอะไรที่สะอาดมากนะครับ ต้องเอาไปนึ่งก่อนถึงจะใส่นมได้ ต่อไปตัวนี้ เครื่องปั่นอาหารนะครับ ปั่นแล้วก็นึ่งด้วยให้เด็กแรกเกิดทานนะครับ
หลังหกเดือนค่ะ
หลังหกเดือน อ่า ตรงนี้หลังหกเดือนนะครับ เซตนี้เนี่ยนะครับ เซตนี้นะ เซตนี้นะครับ ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เอ่อถ้าเป็นราคาจริงเนี่ยจะเป็นหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ แล้วก็ลดประมาณ หมื่นสองพัน อ่ะ รู้สึกว่าผมดูในบิลแล้วลดไป สองพัน นะครับ อ่า สำหรับผลิตภัณฑ์ฟิลิปชุดนี้นะครับ ต่อมาก็อันนี้เป็นของแถม ของแถมจากเซตพวกนี้นะครับ รวมทั้งที่ปั๊มนมด้วย หรือเป็นปั๊มนมตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นของแถมจากฟิลิปนะ อ่า น่ารักมากเลยนะครับ ผมชอบมากนะ อ่า เริ่มจากแถมขวดนมมาสองอันนะครับ เออ อันนี้มีแถมขวดนม แถม
ที่ฝึกดูดนม
อ๋อ ที่ฝึกดูดนม โอ้ นี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย โอเค อ่า ผมชอบอันนี้มากเลยนะครับ อันนี้คือกระเป๋าเด็กนะครับ กระเป๋าเด็กใส่ยังไงไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่ อ่า กระเป๋าเด็กนะครับ ใส่เด็กใส่ยังไงไม่รู้แหละนะ เดี๋ยวรอ อ่า ลูกน้อยออกมาก่อนนะครับ นะ อันนี้ของแถมนะ อ่ะ กระเป๋าเด็ก สีสวยและสีฟ้าเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอใส่ง่ายๆก่อน อ่า กระเป๋าเด็กนะครับ แล้วก็มีแถม อ่า ผ้าอ้อม เด็กแรกเกิด ใช่ผ้าอ้อมไหมเพิ่มเพิ่ม Baby Love อ่า ใช่นะครับ แถมผ้าอ้อมมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ถุงอเนกประสงค์อีกหนึ่งอันครับ อ่า นี่คือชุดแถมของฟิลิปนะ ก็โอเคเยอะดีนะครับ ครับ และของชิ้นต่อไปของเราก็คือเปลครับ อ่า มาดูกันนะครับ อันนี้คือเปลเด็กนะครับ เอ้โยกได้ด้วยนะครับ แต่เป็นเปลมือนะ นะครับ แล้วก็โยกให้เขาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็มี อ่ามุ้งด้วยนะครับอ่ามีมุ้งครอบอีกทีนะครับแล้วก็นิ่มมากนะครับเปเด็กตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นะอ่าก็น่ารักดีนะครับอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูถุงเก็บน้ำนมครับนี่ยี่ห้อนี้นะครับก็ซื้อมาทั้งหมดกี่ถุงเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถุงนี้ราคาสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับ
ห้ากล่อง
ห้ากล่อง
กล่องละยี่สิบห้าถุง
อ่าขอบคุณครับก็คือมีทั้งหมดห้ากล่องกล่องละยี่สิบห้าถุงราคาสี่ร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับอันนี้ถุงใส่น้ำนมนะครับต่อไป อันนี้ก็เป็นอ่าโอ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 อ่าตัวนี้นะครับก็เป็นที่อ่าล้างขวดนะครับแปรงล้างขวดราคาสี่สิบห้าบาทนะครับอ่าอันนี้ก็เซตนี้นะครับอ่าต่อไปมาดูนี่กันดีกว่านะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อ่ะเอานี่ก่อนเลยอ่ะใกล้ๆนะครับอันนี้เป็นกะละมังอาบน้ำลูกนะครับอ่าฉบับแบบอ่าง่ายๆนะครับเรียบๆราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับกะละมังอาบน้ำหนูน้อยนะครับ โอเค นะอ่ะเดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อนนะครับต่อไปชิ้นต่อไปนะครับเป็นที่นอนพร้อมมุ้งนะครับอันนี้เป็นที่นอนนี่ตามรูปนี้เลยนะครับ ที่นอนพร้อมมุ้งนะ อืม นะครับอ่ะตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับเป็นที่นอนพร้อมมุ้งขนาดกลางนะครับนะอ่ะ จากนั้นนะครับเราก็มีอีกหลายชิ้นเลยนะครับ ครับต่อมานะครับจากร้านเดียวกันครับอันนี้คืออะไรครับ
ผ้าห่อลำตัวค่ะผ้าห่อตัว
ภรรยา เอ่อ ผ้าห่อลำตัวเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยสี่สิบ
อ่าราคาสี่ร้อยสี่สิบนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน
แต่เราซื้อมาสองอันก็ลดสี่สิบบาทให้สี่ร้อย
อ๋อ อ่าสองตัวนี้สี่ร้อยคือผ้าห่อตัวเด็ก
ใช
อ่าผ้าห่อตัวเด็กนะครับต่อไปอันนี้คือ
่ ผ้ารองปัสสาวะกันน้ำค่ะ
อ่านะครับผ้ารองปัสสาวะกันน้ำราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบบาทนะครับต่อไปอันนี้อะไรนะครับ
ผ้าคลุมสำหรับให้นมค่ะ
ผ้าคลุมให้นมราคา
สองร้อยเก้าสิบ
ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับอันนี้ของคุณแม่นะครับอ่ะแล้วก็มีอันนึงอันนี้ คืออะไร
เป็นผ้ารองอเนกประสงค์อ่ะ
อ่าผ้ารองอเนกประสงค์อีกอันหนึ่งราคา
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวนะครับส่วนของแถมที่เราได้ก็คือ นี่เลยครับ อ่าเป็นอะไรเนี่ยหมวก
มีเอ่อผ้ารองคอสามเหลี่ยมแล้วก็หมวกค่ะ
อ่าผ้ารองคอสามเหลี่ยมแล้วก็หมวกเป็นของแถมนะครับ
อืม
อ้าวต่อไป อันนี้ผ้า สาคู
ใช่
ได้
ผ้าสาคู
ผ้าสาคูนะครับเอาไว้ทำอะไรผ้าสาคู
เป็นเหมือนผ้าอ้อมอะค่ะผ้าอ้อมสาคู
อ่า ผ้าอ้อมสาคูนะครับ
ใช่
นะราคาห้าร้อยบาทนะครับอ่าเป็นผ้าอ้อมสาคูนะสี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สิบสองผืนนะครับห้าร้อยบาทนะ ครับมาดูนี่กันดีกว่าครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมชอบมากก็คือกางเกงเด็กนะครับอ่า หรือบอกเพื่อนๆไปว่าลูกของผมเป็นลูกชายนะครับอ่าอันนี้กางเกงเด็กชายนะครับ ตัวละสิบบาทเองนะครับ ตัวละสิบบาท ซื้อมาทั้งหมดสิบตัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ กางเกงเด็กน่ารักนะครับ หลายสีหลากหลายสี ตัวละสิบบาทเท่านั้นนะครับไปใส่เล่นคุกโคลนกันให้สนุกไปเลยนะครับ ต่อไปเสื้อ นะ เสื้อเด็กนะครับ เสื้อเด็กนี่ตัวเท่าไหร่ครับคุณแม่
ห้าเก้าค่ะ
ตัวละห้าเก้านะครับ เป็นเสื้อเสื้อใส่กางเกงนี่แหละครับอ่าเป็นเสื้อสบายๆนะครับ สไตล์หนุ่มๆนะครับ สไตล์หนุ่มๆนะ เอาตัวละห้าสิบเก้าบาท แล้วก็มี อ่า ผ้ากันเปื้อนด้วยเนี่ย
มีผ้ากันเปื้อนแล้วก็หมวก
อ่า อ่า ผ้ากันเปื้อนสามสิบเก้าบาทใช่ไหม
เอ่อยี่สิบ
อ่า ผ้ากันเปื้อนราคายี่สิบบาทนะครับ นี่มีสองอันนะครับ อันนี้หมวกเท่าไหร่
หมวกก็ยี่สิบนะ
หมวกก็ยี่สิบบาทนะครับแหม น่ารักมาก อ้าว ต่อไปนะครับ เรามาดูชุดดีกว่า นี่มีผมผมมีชุดเก๋ๆด้วยนะครับ อืม อันนี้แพงนิดนึง <laughs> ว่าผม สะดุด โอเค สะดุดเปรนะครับ อ้าว เสื้อนะครับ เป็นเสื้อยืดนะครับ แน่ สไตล์ชายหนุ่มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาตัวละสองร้อยใช่ไหม
สองร้อยยี่สิบ
ตัวละสองร้อยยี่สิบ
เรียก bodysuit ปะ
เออ เป็น body นะ อ่ามี
bodysuit อืม
มีรองเท้าด้วยเห็นป่ะ
มีถุงเท้ามีถุงมือ
อ่ามีถุงเท้า มีถุงมือด้วยนะครับ
อืม
สองร้อยยี่สิบนะครับ โอ้ ซื้อมาหลายตัวเลย นี่นะครับ อ่า หมาป่า อ่า พร้อมล่าเหยื่อแล้วนะครับ อ้าว นี่ หนุ่มน้อยผู้รักสัตว์นะครับ มีแต่หมาแมวหมูนะครับ อ่า เป็น นี่ นี่ เป็นเสื้อบอดี้สูทนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเสื้อเหมือนกัน อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับคุณแม่
เขาแถม
ไม่แถมนะ
จริงๆตัวละร้อยแต่ว่าเขาแถม
อ๋ออ๋อ นี่เขาแถมให้
ซื้อห้าตัวแถมสอง
อ่า อันนี้เป็นของแถมจากร้านเสื้อนะครับ บอดี้สูทไม่มีไม่มีขายาว
ไม่มีขา
อ่า เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ เป็นของแถมนะ ลายตะเข้มาก ชอบมากเลยเนี่ย ลายตะเข้ชอบนะครับ
คุณพ่อเลือก
คุณพ่อเลือกนะครับ อันนี้ของแถมเหมือนกันจาก จากที่ซื้อชุดห้าตัว นะครับ อ่า อันนี้ลายประวานนะครับ น่ารักดีนะครับ อ้าว ต่อไปนะครับ เรามาดู เซตนี้ครับ นี่ เซตนี้ก็ luxury หน่อยแพงนิดนึงนะครับ อ่า นะครับ เป็นหมวก แต่ว่าอันนี้ผ้าดีหน่อยนะครับ นิ่มมากเลย นะครับ อ่า นิ่มมากเลย อันนี้แพงนิดนึงตัวนี้ สองร้อยยี่สิบ เนี่ยผมจำได้นะ เพราะผมตื่นเต้นมากเพราะราคาแพงนะครับ อันนี้อันละ
คู่ละสี่สิบห้า
คู่ละ สี่สิบห้า เป็นถุงมือนิ่มๆนะครับ อ่า อย่างดีนะครับ อันนี้เป็นรองเท้านะครับ อ่า รองเท้าน้องพร้อมเตะบอลเลยนะครับ เตะบอลกับเล่นล็อบบี้ เท่าไหร่ครับคุณแม่
ร้อยเจ็ดเก้า
ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าที่มาส่งที่บ้านกันครับ ไปครับ ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดคอกเด็กนะครับ ที่เราซื้อมาจากงานนี้ แล้วก็ เอ่อ เขาจะจัดส่งมาให้ถึงบ้านนะครับ เพราะยังไงเราก็ใส่รถเราไม่ไหวแล้วแหละ นะ ก็เป็นคอกเด็ก ตัวนี้จะเป็นคอกพลาสติกนะครับ ตัวคอกนะครับเขาเขียนว่าคอกแมวไซส์ M นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเสื่อที่ปูในบริเวณในคอกนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีม้าโยกนะครับ ลดราคานะครับ เป็นม้าโยกและของเล่นเด็กนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีโมบายนะครับ โมบายมีเพลงด้วย เป็น เป็นโม- โมบายอัตโนมัตินะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทครับ โมบายตัวนี้ก็จะหมุนเองได้ด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ซื้อมา ห้าร้อย นะครับ เอาไว้ติดที่เตียงนะครับ ฝึกสายตาลูกนะครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันดีกว่านะครับ ก็คือเราซื้อทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาบินเนี่ยไปแลกของแถม ใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้เป็นของแถมที่เราได้ครับ อ่า นี่เก็บก่อน เออ อันนี้เป็นของแถมจากงานนะ เป็นหนังสือ อ่า นี่ทั้งกองนี้เลยนะครับ แล้วก็มีครีมอีกสองตัวด้วย แต่แยกออกไปแล้วนะครับ เป็นครีมทาผิวคุณแม่นะครับ กันท้องลาย อันนี้เข้างานมาปุ๊บได้นี่เลยนะครับ ถ้วยน่ารักหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ซื้อของไปเนี่ยนะครับ ทั้งหมด ก็ซื้อของไปทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะครับ นอกจากเซตตรงนี้แล้วเนี่ยยังมีเซตที่มาส่งที่บ้านด้วยนะครับ ก็ซื้อของไปทั้งหมดเนี่ย สามหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับ ก็แลกเซตนี้ได้ แล้วก็ได้กระเป๋าเดินทางจาก เค ซี ซี สำหรับบัตรเครดิต เค ที ซี เนี่ยนะครับ เราก็ต้องมียอด วันที่ผมไปเนี่ยมียอด สามหมื่น ถ้ายอดซื้อ สามหมื่น ขึ้นไปเนี่ยเราสามารถแลกกระเป๋าเดินทางได้ ก็ได้กระเป๋าเดินทางมาอีกใบครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ กับของที่เราซื้อมาเพื่อตัวน้อยนะครับ ที่กำลังจะออกมาแล้วนะครับ เอ่อ เยอะมากเลย คุณหยกเป็นไงบ้างครับ ไปเดินงานนี้
เดินทั้งวันเลยค่ะ <laughs> แต่ก็คุ้ม
นะ ไปถึงงานตั้งแต่
เที่ยงประมาณเที่ยง
อ่า เดินถึงเกือบหกโมงเย็น
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็โอเคได้ของเยอะนะครับ คุ้มดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ
ใช่
โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย